สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะสวัสดียามมื้อเช้าจ้ะมื้อนี้แดดแดดค่ะพี่น้องติสมาเก็บถั่วลันเตาเนาะคะเนาะเพราะว่าอ่าติสพวกติจะไปแคมปิ้งกันเนาะค่ะอ่าวันจริงๆจะไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันศุกร์เนาะแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ คือพ่อใหญ่ช่วงที่ติเลิกงานมานะคะ คือเราเวียนหัวแล้วก็เอ่อจะอาเจียนเนาะก็เลยต้องหยุดไว้ก่อนเนาะค่ะก็เลยว่าจะไปกันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าติสิมาเตรียมเออค่ะเก็บพงเก็บผักไปนำเนาะ อ่าคือเขามีแผนนะคะ จะไปกับปลาก้อยน้ำแล้วก็หมูน้ำนะคะเนาะสิไปตกปงตกปูนะคะเนาะนี่ตัวนั้นเตาตีอันติดหมากหลายแล้วจ้ะนี่ ติดหมากหลายแล้ว แต่ว่าสิเก็บไปแล้วก็แช่ตู้ไว้นะคะแล้วมันจะแข็งเนาะก็สิเอาไปแคมปิ้งน้ำจ้ะอันนี้มันเริ่มแข็งแล้วค่ะนี่มันคือพันธุ์มันคือของผีเพิ่นเนาะของผีเพิ่นพันธุ์ใหญ่ๆจ้ะอืมเนี่ยเริ่มแข็งแล้วค่ะสงสัยสิได้เก็บไว้กินหมากมันนะ อันที่ว่ามันใหญ่ๆนะมันแข็งๆนะจ๊ะแล้วก็แล้วก็พี่เอ เอฟ ซี ก็ขอมาเนาะให้ตีอัปเดตให้ฟังแหน่นะคะ ว่าออกจากป่า <laughs> หลังจากที่หลงป่ากันนะคะเนาะออกจั่งใดก็ที่จริงแล้วมันก็อยู่ติดถนนนะคะ แต่ว่าเราฟังเสียงรถแล่นเนาะเราก็เลยย่างตามตามเสียงรถนั่นนะคะแล้วมันก็เลยหลงเข้าไปเนาะมันก็เลยพากันตั้งหลักกันออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าไปคนเดียวหรือว่าไปสองคนหรือว่า อันนี้ก็สิย้านนะคะแต่ว่าไปหลายคนเนาะก็ช่วยกันค่ะก็บ่เลยบ่ย้านปานใดก็ตกใจอยู่เนาะแต่มันก็ได้ยินเสียงรถแล่นนั่นน่ะค่ะก็เลยตามเพิ่นไปเนาะตามเสียงรถไปเรื่อยก็คือตอนนั้นที่ตีหลงเข้าไปก็ตามเสียงแกะเนาะค่ะเนาะก็หลงไปเลยบัดทีนี้นะจ๊ะก็เลยมาเก็บผักแล้วจะให้เบิ่งนะคะเนาะนี่ค่ะเบิ่งดูเมื่อวานเฮ็ดมือเอ้ยเฮ็ดงานน่ะค่ะมันบวมกว่านี้เดะที่ไปเก็บไอ้มดเตะลูกผลไม้นะคะแล้วอ่าแมงนะคะคล้ายๆเหลือกเนาะมันกัดตีตีแพ้แมงอันนี้จ้ะกัดยามใดตีบวมทุกทีเลยค่ะ มันก็บวม แล้วก็ตัวจะเซาคันทั้งคันทั้งบวมทั้งเจ็บนะคะเลยกินยาแก้แพ้ไปแล้วเดี๋ยวสิกินอีก เข้าป่านะคะอย่างอื่นตีบ่ย้านปานใดเดะตีย้านตัวอันนี้ล่ะจ้ะมันกัดยามใดมันมันเจ็บมันทรมานเนาะคือทั่วมันจะมันบ่คันธรรมดานะคะ มันบวมพร้อมเดะแล้วก็ตึงไปหมดเลยบางทีก็มีอันเฮาคันหลายเฮาเกาจนมันเป็นแผลเนาะตีก็เลยบ่ค่อยมักตัวอันนี้ปานใดคือแบบเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันเข้ากัดเราบ่ได้แล้วทีนี้มันก็กัดตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อเป็นมือเราเนาะ ฉลาดก็ฉลาดเกิน มันค่ะตรงนี้ดกดกสวยด้วยนี่เรียงสับลาบเลยค่ะ ขึ้นไปตรงนี้ เอ่อราสเบอร์รี่ตีก็เริ่มสุกแล้วค่ะราสเบอร์รี่บ้านที่ตีซื้อเอามาปลูกเนาะ เจ้าน้ำเต้า เดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปผัดเพื่อเขาได้ปงได้ปลาจ้ะ เฮ็ดเป็นสลงสลัดก็ว่ากันไป เดี๋ยวจะไปเปิดบ้านพักให้แมลงมันเข้าไปอันนี้นะคะ เพราะเนี่ยช่วงนี้อากาศมันจะร้อนเพิ่นว่า สวย ต้นมันอันนี้ แต่ว่ามันแห้งบ่หน่วยบ่ค่อยใหญ่เท่าพี่เพิ่นเนาะ อันนี้ตีเพาะไปสองรอบค่ะ รอบแรกคือแบบว่า มันพันธุ์หวานเนาะ แต่ว่า มัน มันเปื่อยเนาะ รอบแรกที่ตีปลูกลงไปค่ะ ก็เลยเอามา ปลูกเพิ่มบัดทีนี้มันก็เลยเป็นพันธุ์นี่จ้ะ พันธุ์แบบว่าใหญ่ขึ้นมาก็สิแข็งจั่งซี้นะ พันธุ์แบบเราผัดจั่งซี้ค่ะ ของพี่เพิ่นหน่วยใหญ่ใหญ่ ขนาดว่าเราบ่ได้ใส่อิหยังเลยค่ะ หน่วยใหญ่เนาะ ตีก็ลองปุ๋ยเทื่อเดียวแต่ตอนปลูกลองไว้นะคะเนาะ บัดทีนี้ก็ บ่ได้ใส่อีกเลยจ้ะ เป็นปุ๋ยหมักเป็นอิหยังจั่งซี้เรามาลองหลุมไว้ก่อน ก่อนเราจะลงเมล็ดผัก อืมเมล็ดผักอันนี้ อันนี้มันขึ้นเองเลยค่ะที่ผักอันนี้ ขึ้นทุกปีเนาะถ้ามันเราบ่ตัดเพิ่นมันก็ ขึ้น อืม ดมมันก่อน คล้ายๆผักชี คล้ายๆผักชีลาวนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะดึงเอาผักชีไปนำ อุตส่าห์นัดกันสิไปแคมปิ้ง ส่วนปะก้อยส่วนหยังปะก้อยแล้วว่าสิตามไปนำกลคือว่ามื้อนี้แหล้วนะคะ วันเสาร์เนาะซุมตีสิไปวันศุกร์ก็เลยคิดว่าจั่งซี้ บัดทีนี้ เลิกงานมาจั่งใดพ่อใหญ่ว่า อั่น เดี๋ยวค่อยไปว่าซั้นว่าฉันคิดว่าฉันจะบ่ไหว นะคะ เราก็ยังมีอาการ อาการ อั่น เวียนหัวอาเจียนอยู่ค่ะ ไปเฮ็ดงานนะมีอยู่สิบรอบ แต่ว่าบ่บอกตีบอกตีแค่ว่าสองรอบ หลังจากนั้น กลับมาบ้านมาบอกเราว่า บ่สบายประมาณสิบรอบนี่ล่ะว่าซั้น ย้านตีเป็นห่วงเนาะ ร่างกายอ่อนแอ อยู่สิบ่รู้ว่าสิได้ผ่าตัดบ่ล่ะค่ะ ช่วงถึงเวลาผ่าตัดเนาะ อันนี้มันออกหมากแล้วเนี่ย อันนี้กินหมากจ้ะ กินหมากกินเมล็ดมัน ป้าเนี่ยค่ะด้านล่างอยู่เด้ไปเบิ่งผักอันอื่นนำจ้ะอันนี้บวบหวานตีกำลังติดนี่จ้ะ หมากหนึ่งนี่ก็มีดอกเนาะ มีอยู่สองต้นเนี่ยจ้ะนี่ผักชี ผักชีเดี๋ยวสิหักไปนำจ้ะ หักให้มันแตกข้างแตกแขนงกินไปเรื่อยค่ะเพราะว่า บ่ได้ลงว่าสิลงก็บ่ได้ทันได้ลงอยู่เนาะ เก็บกินซุ่มนี่ไปก่อนจ้ะ ก็ยังอวบอยู่ค่ะเนี่ย งามอยู่เด้ ควรค่ะอันนี้ก็สิสุกแล้วราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ จะสุกแล้วค่ะ เนี่ยเนี่ยเริ่มละ โอ้สุกแล้วล่ะพี่น้องนี่ ราสเบอร์รี่ อืม ของบ้านเฮามันจะหวาน หวานฉ่ำ อืมแต่มันจะล่ามไปเรื่อยค่ะ ต้องค่อยมาตัดแต่ง อันนี้มันใบมันหนาโพด ต้องค่อยมาตัดแต่งเดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งจ้ะ เป็นยังไงบ้างจะติดบ่น้อนี่ ไม่รู้ว่าจะติดบ่จ้ะ มันมีแต่ตัวผู้นะคะดอกตัวผู้เนาะดอกตัวเมียบ่มีเลยค่ะ คุณนั่นล่ะ คุณนั่นอ๋อมีอยู่ดอกหนึ่งอยู่พูนจ้ะ สิผสมเกสร ล่ามไป นี่ก็มะละเดี๋ยวผสมเกสรคือกันจ้ะ มะละกับเนี่ยผสมบ่ทันมันกะ เป็นจังซี่ค่ะแต่มันติดหลายจ้ะค่ะพี่น้องแต่มันผสมบ่ทันเนาะ มันก็ล่วงไปค่ะเดี๋ยวติสิผสม เพิ่นจ้ะเบิ่ง อันนี้ถั่วถั่วบ้านเฮากำลังออกดอกนะคะบ่รู้ว่าจะได้กินบ่นี่ มันร่วงไปแล้ว นี่ค่ะดอกเพิ่นเนาะ ถั่วพุ่มนี่ค่ะแต่ว่าอากาศมันอันนี้โอ้นี่เด็ดมากเพิ่นจ้ะ เด็ดอยู่พี่น้องนี่ค่ะ ป๊าดปีนี้จะกินถั่วฝักยาวจ้ะ อืมลุ้นนำกันลุ้นนำกันค่ะพี่นา ถ้าเกิดว่าปีหน้ามันได้ผลที่สิปลูกอีกเนาะ สิซื้อบ้าน ผักดีๆจ้ะเบิ่งเนี่ย อันนี้ก็งามอยู่แต่ว่าบ่เห็นหมากเลยค่ะเดี๋ยวรอเนาะ อืม ผักบุ้งเฮาก็พอได้เก็บกินได้เอาน้ำมาหดให้เพิ่นจ้ะ อันนี้เก็บคะแนนแล้วเด้ ผัก แมงลักแมงลักตอนนี้คือบ่งามนี่ เป็นกูดๆแท้ ผักกะล่อเห็ดจ้ะ เห็ดก็บ่เอิดบ่เกิดให้ผัก แกงใส่แท้เนาะ อืม เดี๋ยวค่ะ สิเอาปุ๋ยมาใส่บำรุงเพิ่นอีก บ้านผักมันน้อยเนาะ แต่ว่ากะเป็นตาได้ผลอยู่ค่ะ อันนี้ถั่ว ดอกฝักยาว แต่ว่ามันเป็นของฝรั่งนี่แหละที่ซื้อมาจ้ะ มันจะติดแล้ว เนี่ยงามค่ะกำลังจะออกดอก จะสิเอาไว้เอาพันธุ์มันจักกอหนึ่งค่ะ เพราะว่าตีสิเอาดอกมันไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวมันจ้ะ ว่า อืม คือจังพวกอันนี้มันก็สิพอซื้อได้ค่ะ แต่ว่าพวกแมงลักนี่ มันซื้อมันยากจ้ะ พวกกระพงกะเพราพวกอันนี้โหระพาเนี่ยซื้อได้อยู่มันมีร้านไทย เออมันขายได้อยู่จ้ะ มันเอาของไทยมาขาย เนาะ แต่ว่าผักแมงลักเนี่ยค่ะ มัน มันบ่ค่อยมีอุ้ยหอมแท้พี่น้อง หอมมากเลยเนี่ย ผักบุ้งกอเดียว โอเคค่ะเดี๋ยวตีขออนุญาตผสมเกสรให้เพิ่นก่อนจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดให้ผักค่ะ อืมเหมือนองุ่นเลยจ้า เพิ่นน่ะซูนใบ ซูนใบ แต่ภาษาอังกฤษชื่อว่าจั่งใดบ่ฮู้จ้ะ ดกดกไปเนี่ย อืม ออกหวานๆเปรี้ยวๆจ้ะหอมๆ อืมคนแก่ชอบมากจ้ะ แต่ยังไม่สุกดีนะคะ ถ้าสุกดีมันจะดำเลยจ้ะ อืม